เข้าสู่ช่วงเกาะกระแสนะครับในเบรกที่จริงๆแล้วเบรกที่4เนี่ยนะเราจะมีเรื่องข่าวมากกว่านี้แต่วันนี้เนี่ย
ผมยกยอดให้วันนี้
เชิญ พี่เชิญแขกรับเชิญเต็มโต๊ะเลยวันนี้นะครับ
เต็มเป็นอีกวันที่แน่นจอวันนี้
ใช่นะฮะก็
และเป็นอีกวันที่ร้อนผมร้อน
เรียกว่า ตายแล้ว ครับคุณภาพเอาที่ร้อนนี่เอาขอภาพมุมกว้างหน่อยสินะฮะก็เป็น
พี่ผมมาผมเชิญพี่ผมมาด้วยในรายการนี้
คุณภา พครับแก้วให้พี่ก๊อฟแนะนำทีละท่านเลยดีกว่านะครับหรือให้แนะนำ
ผมขออนุญาตท่านผู้ชมเลยครับแล้วก็ขอโทษแขกรับเชิญผมรู้จักพี่โก้คนเดียว
ไม่เป็นไรอ่ะให้พี่โก้
คือรู้จักในที่นี้ไม่รู้จักทุกคนนะครับแต่เพียงว่าผมรู้จักกับชื่อพี่โก้แล้วเมื่อก่อนผมเรียกพี่แกว่าพี่ประคินแต่เนี้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
แนะนำก่อน พี่โก้ เปลี่ยนชื่อแล้ว
ซึ่งผมอยากให้เขาแนะนำเอง
คือไปไหนเนี่ยพี่โก้เห็นอยู่แล้วงานจังหวัดงานอะไรอ้อกตลอดจนสงสัยว่าจริงแล้วพี่เขาเป็น
โอ ยเห็น ไม่เห็นทุกคนอ่ะพี่นี่ผมก็เห็นบ่อยแต่เพียงว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้สัมผัสว่าท่านทำอะไรบ้างก็อยากให้ท่านแนะน
รองผู้ว่าใช่หมดเลยแหละใช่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  ใช่ ครับ อ่ะ
ผมขออนุญาตแนะนำแทน
ำครับพี่โก้ดีกว่าพิธีกรร่วม
แนะนำได้ให้พี่โก้แนะนำ พี่เชิญ
ท่านเกรียงศักดิ์สุขสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ในวันนี้ที่มาเนี่ยท่านเป็นประธานภาคีภูเก็ตยั่งยืน
อือหือ
อืม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณธนันท์ ตัณฑ์ไพบูลย์
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับพี่
ก็เป็น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
กรรมการของภาคีภูเก็ตยั่งยืน
ท่านนี้ได้ยินชื่อเสียงมาให้
อืม
เป็น
สัมภาษณ์สื่อบ่อยมาก
อดีต
ครับ
อืม
นายก
สมั
ใช่ครับ
อสังหาริมทรัพย์
ยก่อน
<laughs> คือ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ซาซาไปแล้วครับ
อาจารย์ใช่นี่ท่านที่เมื่อก่อนดูแลเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หลายๆเรื่องที่ผมผ่าน
ใช่
อ๋อ
เราจังหวัดเราไม่ใช่นักข่าวสายเศรษฐกิจ
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยได้เจอท่านเท่าไหร่แต่เพียงว่าก็จะได้เห็นรูปท่านตามสื่อ
เห็นครับเห็นฮะ
เห็นหน้าเห็นตา
ต่างๆเห็นหน้าเห็นตากันเท่าไหร่
ครับนึกออกเลยนะฮะ
เนี่ยวันนี้เป็นอีกวันครับท่านผู้ชมที่ผมตัดสินใจที่จะเรียนเชิญ แขกผู้รับเชิญทั้ง3ท่านซึ่งผมถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ที่จะมาพูดคุยในรายการวันนี้ผม request กับพี่โก้เลยว่า
ครับ
ผมไม่เอาวิชาการ
ไม่เอา
ผมเอาเนื้อที่ทำได้
เอาพูดง่ายๆฟังง่ายๆครับ
และทำเดี๋ยวนี้เลยได้ อันนี้เป็นเหตุต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมจากมอ.
ที่เล่าให้ฟังในช่วงต้นรายการว่า
ใช่ครับมอ.เนี่ยใช้เวลานานมาก
มีท่านพงพยมแล้วก็มาคุยกัน
บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นแต่วันนี้ย่อส่วนมาชั่วโมงครึ่ง
ที่ เอาอย่างนี้ก่อนได้ไหมคำว่าอะไรภาคี คำแรกก่อนเลยดีกว่า
คืออะไร
คำว่าภาคี
ถามพี่โก้ดีกว่า
ถามพี่โก้ดีกว่า
คือคำว่าภาคีเนี่ย ในศัพท์ภาคีมันถือการร่วมมือกันนะครับ
ฟังในแฮร์รี่พอตเตอร์ไงภาคี
นั่นไง
แล้วก็
อะไรก็ว่าไป
<laughs> นั่นไงท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ
นึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เลย โอเคมันเป็นการรวมกัน
แล้วก็ ภูเก็ตยั่งยืนมันก็ตอบโจทย์ว่าสิ่งที่เรามาร่วมมือกันเนี่ยมันเพื่อภูเก็ต
ครับ อืม
ที่มีความยั่งยืน
อือหือ
ครับ
นะครับ องค์กรที่มาร่วมกันภายใต้ภาคีภูเก็ตยั่งยืนก็จะมีหอการค้าจังหวัดภูเก็ต
ครับ หอนค้า
หนึ่ง
ซึ่งท่านเกรียงศักดิ์เป็นประธานหอการค้าด้วย
อ๋อนะครับ
อืมใช่
แล้วก็จะมีสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านพงษ์อนันต์ชวนแห่งการเป็นนายก
อืมครับ ครับ
แล้วก็มีสมาคมอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตนะครับซึ่งท่านธนันเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วก็มีท่าน
อือหือ ใช่
อืม
ธนูศักดิ์เป็นนายก
ดูแต่ละคน
โอ้เขาคือเขา
คือไม่ใช่นักวิชาการนะแต่เป็นนักธุรกิจทั้งนั้นเลย
ท่านมาจับตรงนี้คือโดยตรงเพราะท่านมีบทบาทใช่ไหม
ใช่
ยังไม่จบอีก
ยังไม่จบอีก
ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ย
เอ้ยเอา
มี
แปดองค์กรแปด
มาอีก
โอ้โห
องค์กรแปดองค์กรแปดองค์กร
อ๋อถึงเป็นภาคีไง
สมาคมโรงแรมไทยภาคใต้
โอ้โหเยอะอะ
โรงแรมไทยภาคใต้อ๋ออัน
นะครับ
ว่าจะไม่จดซะแล้ว
นี้ใครดูแลอยู่พี่จำได้ไหมมีใครดูแลอยู่สมาคมโรงแรมไทย
จริงๆที่ตัวแทนมาคือคุณกฤษดาตันสกุล
ครับผมครับ
นะครับนะฮะ
สกุล
แล้วก็มีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต
โอ้
สภาอุดอีกนะครับ
ครับคุณจงรักนฤขัตพิชัย
อ๋อจงรักนฤคพิชัยเฮีย
นะฮะ
นั้นขันพิชัยโอ้
โกเลียสโกเลียสโกเลียส
ปอ
ต้องบอกชื่อเล่น
อ่า
ต้องบอก
ชื่อจริงบางทีผมไม่ค่อยบังอ้อเท่าไหร่
ไม่คือบ้านนี้หลายหลายคนไงแต่เราจะสนิทกับเฮียปอไง
โอ้ ผม
อ่าใช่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 
ก็สนิทกับเฮียปอยเดียว
คือเราจะสนิทกับเฮียปอกันแต่เราอื่นเรา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวบอก
มีอีก
อ่าฮะ
มีกลุ่มภูเก็ตมหานคร
ภูเก็ตมหานครอีก
เฮ้ยมหานครนี่เป็นร้าน
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้าน
ไม่ใช่
ร้านเหล้า
ไม่ใช่
ร้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหล้าสิ
แล้วก็มีกลุ่มภูเก็ตจัดการตนเอง
อันนี้กลุ่มเป็นเกี่ยวกับธุรกิจอะไรครับพี่ภูเก็ตจัดการตนเอง
ไม่ธุรกิจครับเขาเป็นกลุ่มสองกลุ่มที่พยายามผลักดันเรื่องให้ภูเก็ตเนี่ยมีการจัดการตนเองแล้วก็มีรูปแบบการปกครองแบบพิเศษ
ก็แปลว่าสองกลุ่มนี้ก่อตั้งกันมานานแล้ว
นานแล้วฮะทำงานมา 2-3 ปีนะครับกลุ่มจัดการตนเองก็จะมีคุณจักรภพสู้งาน
อ๋อครับครับครับ
อือหือ
นะครับมีคุณเทียนชัยติยพงษ์พัฒนาหรือโกเล็กอะไรเงี้ย
โอ้หลายคนนะ
อ่า
นะครับ
ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นแต่ละคน
ภูเก็ตมหานครก็มีพี่เจริญถิ่นเกาะแก้ว
อ๋อ
พี่ดีนพี่ดีนพี่ดีนเป็นสื่อเหมือนกันพี่ดีนเป็นสื่อเหมือนกัน
อ่าพี่ดิน
สุดท้าย
โอเค
เคเบิล
มีนิตยสารสะพานหินเข้าไปร่วมอยู่ด้วย
นี่สาร
คุณรู้จักไหม
เออผมเคยเห็นนะพี่ผมเคยเห็น
เอ้ยคุณต้องดูต้องอ่านเยอะๆผมเป็นที่ปรึกษาอยู่
คือชั่วโมงนี้นะนี่ต้องบอกก่อนว่าที่ออฟฟิศเนี่ยเอกสารนิตยสารเนี่ยประมาณตั้งขนาดเนี้ย
ครับ
เราจะคุ้นหูนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วเออเฮ้ยอันนี้ดูน่าสนใจพออ่านแล้วเป็นเรื่องชาวภูเก็ตไม่ใช่ว่าดูว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะลงหนังสือพิมพ์หรือเปล่าวะเช็คเรตติ้งตัวเองไงว่าดังหรือเปล่าถ้าดังต้องได้ลงอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้สาระล้วน
ใช่ อันเนี้ยหนังสืออันเนี้ยวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญเจ้าของเข้ามาคุยกับผม
ๆเออได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่วันเนี้ยเราอยากจะคุยว่า
ภาคีนี้ก่อน
อนาคตภูเก็ตเราจะเดินอย่างไร
เรื่องนี้พี่ที่บอกว่าจะเป็นเขตปกครองตนเองเอาง่ายๆก่อนพี่ระบบการปกครองตนเองของเราเนี่ย มีกี่แบบมียังไงบ้างมีเทศบาลใช่ไหมปกครองตนเองหรือจะเป็นเมืองพัทยาอย่างนั้นเรียกปกครองตนเองหรือเปล่าหรือยังไงครับพี่
คือในรูปแบบการปกครอง
ฮะ
ที่เรียกว่าปกครองตนเองในปัจจุบัน
อือหือ
ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาง่ายๆคือการสรรหาผู้บริหารท้องถิ่นด้วยตัวเอง
ในตำแหน่งเช่น
อืม เลือกโดยประชาชน
ใช่เช่น ในกทมก็มีการเลือกผู้ว่า
ใช่
อ่าฮะ
มีผู้ว่าเป็นของตัวเอง
อ่าฮะอ่าใช่
ถ้าจะพูดถึงความเต็มรูปแบบในประเทศไทยนาทีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องดูที่กทม
ดูที่กรุงเทพอ
ต้นแบบ
ผู้ว่ากทมื
ม
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการปกครองอีกรูปแบบย่อยๆเช่นนายกเมืองพัทยา
อ่าเนี่ยพัทยาที่เห็นชัดนะที่
นี่เป็นเมืองเดียวนะในประเทศไทย
ใช่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราแล้วเราต้องไปตามแบบเขาหรือเราจะตั้งสาธารณรัฐภูเก็ตเองได้ไหมคือภาษีก็อยู่ที่เราเลยเอออะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสัย
แบบเรา
ก่อนจะไปถึงตรงนั้น
อ่ะต่อ <laughs> เอาตรงนี้ก่อน
ผมอยากให้ท่านเกรียงศักดิ์ได้เล่าให้ฟังนิด
เอ่อ
ครับ
นึงว่า
ครับ
ภาคีทำอะไรกันนิดนึงนะ
อืมอืม
ครับจริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นลักษณะของพวกเราทั้งหมด8องค์กรในเบื้องต้นที่เราเป็นองค์กรเอกชนองค์กรธุรกิจกับกลุ่มต่างๆเรามานั่งคิดกันเฮ้
ครับ ครับ
เราจะช่วยภูเก็ตยังไง เราจะนำภูเก็ตอย่างไรนะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเราทำขึ้นมาเราจะมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
นะฉะนั้นในทั้ง8องค์กรที่เรานั่งคุยกันยึดมั่นและก็ถือมั่นว่า1เราพัฒนาภูเก็ตให้ยั่งยืนอันดับแรก
ก็แปลว่า8องค์กรของที่เรามารวมตัวเนี่ยมีแนวทางเดียวกัน
ครับ แนวทางเดียวกันนะ
ก็คือคุยไปที่ทางเดียวกันและรู้ว่าตอนนี้ปัญหาของภูเก็ตคืออะไร
ใช่ นั่นแหละครับเราใช่ครับและข้อที่2เราเพื่อต้องการที่จะส่งเสริมความรู้ให้ประชาชนในภูเก็ตได้เรียนรู้ทุกด้านนี่คือหลักข้อที่2 วัตถุประสงค์ของที่ 2นะครับ
ต้องไหมฮะอืม อืม การเรียนรู้ครับ
และข้อที่3ก็เพื่อต้องการที่ผลักดันนะครับให้ภูเก็ตเหล่านี้มีการปกครอง
ครับ
โดยประชาชนเป็นคนตัดสินใจนะครับไม่ใช่ว่ากลุ่มตัดสินใจ
อืมอืมอืม
นะครับฉะนั้นนโยบายหลักของภาคีทั้งหมดนี้
ครับ
อันดับแรกที่ผมพูดตะกี้แล้วว่า
ครับ
เราให้ความรู้ก็ก่อน
อืม
ส่งเสริมก็ก่อน
อืม
ว่าคืออะไร
ครับ
เขาคืออะไรไอ้นี้ดีไหมไอ้นี้ไม่ดีไหมไอ้นี้ไม่ดีดียังไงดียังไง
อืมอืม
อืม
เราต้องทำแบบนี้ก่อน
ต้องมีความรู้ก่อนถ้าไม่มีความรู้เดี๋ยวก็ซื้อกันอีกอ่ะ
ต้องมีความรู้ก่อน ไม่ได้
<laughs> ใช่ไหมมันก็เหมือนเดิมอีกอืม
เพราะว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่พวกเราอยู่มาภูเก็ตนี่
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันเกิดขึ้นที่ผ่านปัจจุบันนี้เกิดขึ้นแล้วแต่เราต้องให้ความรู้ก็ก่อน
อืม
และให้ประชาชนภูเก็ตเป็นผู้ตัดสินใจว่าคุณจะเดินทางทางทิศไหน
อืม
ถ้าเขามีความรู้แล้ว
ใช่
และอีกหลักสำคัญคือเราต้องดึงภาคส่วนทุกภาคส่วนเข้ามา
เข้ามามีส่วนร่วมทั้งหมด
ให้มีส่วนร่วมไม่ใช่เฉพาะ8องค์กรไม่ใช่
อืม
ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นอบตอบจหรืออะไรแล้วแต่ทั้งหมดนี้นะเข้ามาร่วมเทศบาลเข้ามาร่วมกำนันผู้ใหญ่เข้ามาร่วม
ครับ
นะครับชมรมประชาคมเข้ามาร่วมทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราปรารถนาอยากทำเป็นอย่างนี้นะครับหลักของกลุ่มของภาคีเรา
ต้องการ อืม
ยึดมั่นภูเก็ตเป็นที่ตั้ง
เป็นศูนย์กลางในการพัฒนา
เป็นศูนย์กลางที่ตั้งนะครับเราไม่มีการเมืองเราไม่มีใครมาหนุนหลังเราไม่มีทั้งสิ้น
อืม
เราเป็นคนภูเก็ต
นะฮะ
เราอยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตทำเพื่อภูเก็ตล่ะ
ทำเพื่อภูเก็ต พูดถูกต้อง
อันนี้เราเริ่มยังครับ
ครับ
เริ่มแล้ว8องค์กรไงพี่
ไม่แปดองค์กรเนี่ยเราคือมีองค์กรแปดองค์กรชัดเจน
อืม
ครับ
แล้วเราเริ่มที่จะให้ความรู้
ขยับอะไรยังไงบ้างอืม
นี่นะครับ เราจัดมาแล้วนะครับเมื่อวันที่8 ธันวาที่ผ่านมา
ครับ นี่ 8
อืม
ที่เบอร์ลิน
นั่นคือครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ธันวา
ครั้งแรกก็ให้ความรู้สามอย่าง ครั้งล่าสุดวันที่16มกรา
อืม
ที่มอ
ครับ
เราก็จัดที่ท่านพูด
ครับ
อันนี้เป็นครั้งที่
ตะกี้ว่า
ครับ
สอง
ครั้งที่ 2 ครั้งที่3เราก็จะมีอีก
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 อืม
ที่4เราก็จะมีอีกนะครับ
อืม
แต่เพราะเราต้องการให้ชาวภูเก็ตทุกคนมามีส่วนร่วม
กลุ่มที่เชิญเข้าไปฟังเนี่ยจะเป็นหลากหลายไหมฮะหรือว่า
ครับ หลากหลายครับ หลากหลายชัดเจนเลยนะชัดเจนเลยนะครับคุณก๊อฟชัดเจนคุณก๊อฟชัดเจนเลย
อืม
ทำไมเราไม่หาสถานที่ที่มัน
สะพานหินเลย
เออ
เออ
ในคราวต่อไป นะครับในข่าวต่อไป
เสวนากันเชิญ
คือ
ใช่
ประชาชน
ผมมองงี้พี่พอเป็นเรื่องวิชาการเนี่ยคนที่แบบ
ใช่
ครับ
คือคนที่ก็จะเป็น
เอ้ยไปเดี๋ยวนั่งหลับอะแอร์เย็นน่ะ
ไม่ใช่ คนกลุ่มเดิมมันก็พวกพี่เขาไปกันอีกแล้วโอ้ย
เออเนี่ยเรากลัวอย่างเงี้ย
ผมละเบื่อเบื่อเรื่องพวกนี้คือมันเหมือนกับว่ามันห่างไกลจากชนชั้นที่รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปมีแต่ว่าเอ้ยเราจะ
ครับ
แต่ผมเสริมท่านนายกท่านประธานภาคีนิดหนึ่งก็คือว่า
ไปได้ยังไง ครับ ฮะ
ครับ
จริงๆภารกิจหนึ่งในหลายภารกิจของภาคีก็คือการให้ความรู้
อืม
อืม
ในหลายระดับด้วยกัน
ครับ
อ๋อ
คือเราคงปฏิเสธเรื่องวิชาการไม่ได้
ใช่
ใช่
เพราะ
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ว่ามันต้องเอาเรื่องกฎหมายกลางมาคุยกันว่าในวันนี้
อืม
วิธีการ
เนี่ย
จะขับเคลื่อนไปต่อไป
ต่าง
อ
ได้ยังไงต้องดูกฎหมาย
ย่างคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยเขาเสนอกฎหมายปกครองตนเอง
ๆอือฮึ
ซึ่งเป็นกฎหมายกลางนะฮะ
อ๋อ
กฎหมายกลางซึ่งแปลว่า
มันเชื่อมโยงกับ
มันต้องมีสิพี่ใช่มันต้องมี
ถ้ากฎหมายตัวนี้ผ่านแปลว่าจังหวัดต่างๆสามารถจะ ร่างกฎหมายของตัวเองเข้าสภาแล้วก็มีสิทธิ์จะเป็นจังหวัดจัดการตนเองได้โดย
ถูก
ทุกจังหวัด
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 ไอ้การกฎหมายกลางตัวนี้มันจะมีความพยายามในการยื่น24 มิถุนาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตย24 มิ
ใช่
อืม
ถุนาเพราะ 24 มิถุนานี้จะมีการ
การเปลี่ยนแปลง
ร่วมรณรงค์ล้านรายชื่อเพื่อยื่นกฎหมายฉบับนี้ครับเข้าไปในสภา
ล้านอะไรสิ เข้าไปเลยต้องเข้าสภาใช่ไหมฮะอืม
ต้องเข้าสภาครับมันเป็น
เพื่อจะผลักดันตัวนี้
ใช่ครับนะครับทีนี้มันหลบเลี่ยงไม่ได้เรื่องวิชาการต้องเข้าใจก่อน
คือ ให้พี่ก่อน อืม
เข้าใจ
นะ
แต่เท่าที่รู้เนี่ยอย่างการขยับจากเทศบาลเป็นเทศบาลเมืองเขาจะดูรายได้
ครับ
พื้นฐานปัจจัยพื้นฐานในการเก็บภูเก็ตเราผ่านไหมฮะถามพี่โก้ก่อนว่าผ่านไหมที่ว่าเราพร้อมไหมทุกอย่างปัจจัยพื้นฐานเราพร้อมที่จะก้าวไปสู่เป็นการปกครองตัวเองอย่างนั้นไหมจริงๆแล้ว
ครับครับ ผมก่อนจะตอบคำถามนี้นะผมเล่าให้ฟังว่าเจตนารมณ์ของ8องค์กร
อืม
อืมเอาเจตนารมณ์ก่อน
ที่มาคุยกันเนี่ย
ครับ
ฮะ
เพราะอะไร
อืม
เรามีความเห็นร่วมกันว่าวันนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตของคนภูเก็ตและคนอยู่ภูเก็ตเนี่ย ไม่สมดุล
จริง
อย่าให้ผมขึ้นนะ
ใจเย็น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 เดี๋ยวฟั
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ก็ขึ้น
โอ้ย
งก่อน
คันปากเลย
มันมีในหลายมุมที่ต้องฟังพี่โก้ก่อนพี่โก้เล่าต่อพี่โก้เล่าต่อ
ไม่เพราะแกพูดถูกไงกำลังจะคันปากเลยเนี่ย
โดน
คือปัญหาของการพัฒนา ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยซึ่งไม่ได้แปลว่าภูเก็ตที่เดียวในประเทศไทย
ครับ อืม
ที่อื่นก็มีลักษณะปัญหาแบบนี้แต่เนื่องจากภูเก็ตเนี่ยมันมีสภาพเป็นเกาะคือมันขยายพื้นที่ไม่ได้
ก็เป็นครับ
อ่า
ใช่
นะฮะแล้วเสร็จแล้ว
ใช่
มันก็มีประชากรทั้งจดทะเบียนและแฝง
แฝง
แฝงครับ
แฝงเอาคุณยังแฝงเนี่ยเพราะเดี๋ยวจะเป็นเลือก
ยังแฝงอยู่
ต้องย้ายเข้ามาแล้วนะย้ายเข้า
ตั้งไง
เข้าใจ
มาแล้วนะ แต่ไอ้แฝงเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะด้วย
ฮะ
คนไทยแฝงกับคนต่างด้าวแฝง
เออ
เออ
อืม
ถามว่าคนต่างด้าวไม่กินไม่ใช้เหรอ
นี่ไง
อ่าฮะ
ก็ใช้ทรัพยากรเราอย่างดี
เหมือนกันหมด
ใช่
นะฮะ
ใช้หนักกว่าเราอีก
แฝงมา10 กว่าปีแล้วเนี่ย
อย่าไปแฝงแล้วนะ
เออ
ไม่มีบ้านอยู่ไงพี่ก็ต้องอยู่ชื่อกรุงเทพก่อน
อยู่กับก๊อฟก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าพอรัฐบาลซึ่งอาจจะมีลูกอยู่77คน
อืม
อืม
เขาก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญว่าภูเก็ตจะต้องการอะไรบ้าง
พอดูยอดก็ยังน้อยเหมือนเดิมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่รัฐบาลกลางคิดเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์คนภูเก็ต
โอ้โห
สิ่งที่คนภูเก็ตคิดเนี่ยไม่ตอบโจทย์รัฐบาลกลาง
ถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นว่
ตรงประเด็นเลยอันนี้ประเด็นเลยไม่ใช่วิชาการด้วย
ชัดเจนเลยชัดเจนเลย เออ
าสิ่งที่เราคิดเราอยากได้
จูนกันไม่ติด
เราไม่มีเพราะอะไรไม่มีตังค์
ไม่แต่ทั้ง
พี่โก้รู้ไหมพี่ทุกคนรู้ไหมว่าปีแล้วอ่ะรัฐบาลส่งงบลงมาให้เราเท่าไหร่
เราส่งภาษี
126 ล้าน
จากที่เราส่งภาษีไปเท่าไหร่ฮะ
แล้วคุณรู้ไหมภูเก็ตส่งงบภาษีคืนไปเท่าไหร่
เท่าไหร่
เกือบ200,000 ล้าน
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
ทั้ง โอ้โหศูนย์จุดเท่าไหร่วะ 10ไม่ถึง10%
เรา ต้องภูมิใจว่าเราได้ที่ 9 นับจากหลัง
นับจากหลังนะ ได้นี่คือได้งบนะ
ไม่ใช่ลองบวย
ไม่ใช่รองบ๊วย
ลองบวยในภาคใต้
รออยู่พังงา
ลองเลยภาคใต้
รองบ๊วยในภาคใต้
ลองบ๊วยในภาคใต้แต่
ลองเลยภาคใต้
ครับ
เป็นที่ 9 นับจากหลัง
ที่ 9ในประเทศ
ใช่
ในประเทศ
โอ้โหถ้ามองภาพนี้มันอยู่แล้วผมถามว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอ่ะเขามองเราเป็นเด็กเกเรเหรอหรือ
คุณดูดิ
อืม
ว่าเด็กตัวเล็กเราตัวเล็กเหรอเขาถึงให้เรากินน้อยขนาดนี้ในขณะที่
ไม่
เราหาเงินเยอะขนาดนี้
คุณมีหน้าที่หาเขาก็ดองคุณไว้
อ๋อ
อยากจะเสริมที่โก้พูดไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
ครับ เชิญเลยครับพี่
อือฮึ
ตลอดเวลาเนี่ย จริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
เรียกว่าระดับ
ใช่
world class
ครับ
นะฮะเรามีการพัฒนาตัวเองเรามีการสร้างเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวของตัวเองเนี่ย
ครับ
มีความเจริญเติบโตเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาตลอด
อือฮึ อืมใช่
อืม
แล้วก็ แต่ปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยคือปัญหาเรื่องการ ใช้งบประมาณ
อือฮึ
เพราะเนื่องจากว่าที่คุณประกินหรือคุณโก้เนี่ยเรียกชื่อเก่านะ
พี่โก ชื่อเก่า
ตัวใหญ่เหมือนผมอะ
เรียก
สับสนทุกที
โก้แล้วกัน
ผมนี่
เรียกพี่โก้ดีกว่า
ง่ายดี
ที่โก้พูดเนี่ยหมายถึงว่า
รายการเราสบายสบาย
เราเนี่ยเป็นผู้ที่ generate
อือฮึ
นะครับ ภาษีอากรเนี่ยให้กับภาครัฐเป็นจำนวนมาก
อืม
นะฮะเราเองเนี่ยเรามีประชากรแค่ 300,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
อือฮึตามทะเบียนราษฎร์
จดทะเบียนนะครับตามทะเบียนราษฎร์นะฮะ
ตามทะเบียนราษฎร์
เวลา
แต่
360,000
ถ้าไม่ผิดนะฮะเราจะมีประชากรแฝงเนี่ยอย่าง
360,000
พิธีกรเนี่ยนะ
เป็นล้าน
ตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
เป็นล้าน
อีกนะฮะ 5-6 แสนคน
เดี๋ยวจะย้ายเข้ามาแล้วพี่เดี๋ยวดูเถอะ
นะครับแล้วยังไม่รวมนะฮะนักท่องเที่ยวที่มีอยู่
ต่างชาติใช่ ที่แฝงอยู่เหมือนกัน
ปีหนึ่งเนี่ย 12 ล้าน
ที่เป็น resident ที่เข้าเข้าออกออกแต่จริงๆแล้ว
ครับ
facility ที่เขาใช้เขาก็ใช้เต็ม
ครับ อันนี้ก็ต้อง
ไม่
ที่เลย
แม้แต่เป็น
รวมนักท่องเที่ยวที่เรามีอยู่ด้วยอีก 12 ล้านคนต่อปีนะครับ
นักท่องเที่ยวด้วย tourist ด้วยเข้า
ครับครับ
ใช่
อันนี้ยังไม่รวมแรงงานต่างด้าวนะฮะจดทะเบียนมีแค่
โอ้โห
70,000 กว่าแต่ปรากฏ
แต่จริงๆแล้ว
แล้วที่ไม่
ว่าจริงๆเนี่ย
อยู่ในสวน
จดอ่ะ
อาจจะถึงเกือบ
อีกเท่าไหร่
200,000 คน
ที่อ่ะ
3 เท่า
สามเท่าเบ็ดเสร็จแล้วประมาณกี่ประมาณ
ลองคิดดู โอ้น่าจะเป็นล้านคน
พี่ถามนิดนึง
ทีนี้พอเรามีล้านคนเนี่ยแต่เวลา
ฮะ declare ไปมีแค่ 200,000
รัฐบาลพิจารณาเรื่องงบประมาณก็ดีเรื่องโครงการก็ดีเนี่ย
300,000ไง
ตามทะเบียนราษฎร์
มัน
300,000ตั้งไง
ก็ดูตัวตั้งก็คือ 300,000 กว่า
เฮ้ยถ้างั้นต้องรณรงค์แล้วพี่ก๊อฟว่าต้องให้ย้ายบ้านแล้วได้ได้ได้
ไม่คุณก็ต้องย้ายเนี่ยคนแรกเลย
ผมเล่าให้ฟังจากโต๊ะนี้เนี่ยนี่คือ1
เออ
ต่อ 4ไง
เออ
ที่แฝงอ่ะ
ใช่ไงอันนี้เราเทียบพี่โก้พูดถูก
ถูกไหมนี่คือ1 ต่อ 4
ไอเราเป็น
ไม่
แล้ว
ประชากร
แต่พี่ไม่ใช่คนภูเก็ตแต่พี่ย้ายมาภูเก็ต
ผมก็เหมือนกันแต่ย้ายมานี่20 กว่าปี
อ๋อพี่ย้ายมา20
เออ
กว่าปีแล้ว
ใช่
ครับ
ผมอยู่ปีนี้ปีที่14แล้วแต่ผมยังไม่ย้าย
ใช่คุณนี่จะไปเลือกตั้งนอกเขตอยู่เลย
ไม่เพราะบ้านผมไม่มีเจ้าบ้านไงที่กรุงเทพผมย้ายไม่ได้ผมได้นั่งก่อนแล้วก็เลยขอใช้ก่อนแล้วกัน
อ๋อ
ไปอยู่ศาลเจ้าก่อนก็ได้ครับ
ได้
ไม่เดี๋ยวอยู่ที่มูลนิธิ
ครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องปริมาณคนที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ฮะ
ทุกคนเนี่ย สร้างปัญหา นะครับเราเองนะครับในฐานะเจ้าของภูเก็ตเนี่ย
เจ้าของบ้าน
อืม
แล้วก็เจ้าของบ้านเรามีนักท่องเที่ยวปีละ12 ล้านคนนะ
ถูกต้องฮะ
ทุกคนที่มาภูเก็ตเนี่ยเรามาใช้ทรัพยากร
มาเทคของเรา
ใช่
ที่
ไป
มีอยู่อย่างจำกัดนะฮะ
ไม่ได้มีเยอะนะ
เรามีหาดทรายสายลมแสงแดดเนี่ย
ใช่
ปีหนึ่งเนี่ยเรา generate income มากมายจากนักท่องเที่ยว
ครับ
แต่นักท่องเที่ยวทุกคนรวมถึงพวกเรากันเองเนี่ยซึ่งเป็นประชากรภูเก็ตเนี่ยเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย
อืม
โอ้ด้วยความ
เนาะ
ฟุ่มเฟือย นะครับเมื่อเราใช้ทรัพยากรไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า ภาษี
ที่จะมาบำรุง
นะฮะที่จ่ายออกไปนะฮะกับงบประมาณที่เราได้มาเพื่อจะกลับมาทำนุบำรุง
อืม ที่จะมา
มาปรับปรุงมา
ภูเก็ตนะฮะในแง่ของไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคก็ดีในแง่ของเงินที่จะกลับมาช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมของภูเก็ต
เรียก
ครับ
ก็ดีเนี่ยนะเพราะเนื่องจากเราใช้ทรัพยากรนะฮะ
ถูกต้อง
ถ้าทรัพยากรเหล่านี้หมดไปผมว่าการท่องเที่ยวก็จบนะฮะ
เราก็จบด้วย
เราก็
ทำ
ใคร
จบด้วย
ยังไงเนี่ยเราจะได้มีงบประมาณเนี่ยกลับมาช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมของเราให้มันยั่งยืนต่อไปเนี่ยครับคือปัญหา
จะมาเที่ยวอ่ะ อืม
ถึงเป็นปัจจัยหนึ่งเนี่ย
โอ้ ถึงต้องมาทำขึ้นมา
ไม่เนี่ยถึงมีภาคีนี้เกิดขึ้นนะ
ฮะเป็นปัจจัยหนึ่งเนี่ยทำไมเราจะต้องมี วันนี้
ใช่ครับ
นะครับผมคิดว่าเราควรจะมีโอกาสได้ วางนะฮะทิศทางของภูเก็ตด้วยตัวเราเอง
โอ้อันนี้คิดอันนี้งัดใหญ่เลยนะอันนี้ถ้าเปรียบ
ครับ
ถึงบอกไง
เสมือนนี่ตอนเป็นเจ้าเมืองเมื่อก่อนนี่ต้องไปคุยกับคนปกครองอีกคนนึงว่าจะต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรก็มั่ง
ว่าเขาจะโอเคไหม
ไม่แล้วเขาเคยได้เงินจากเราไปสมมุติเขารับอยู่
ก็คือ
ทุกปีอย่างเงี้ยเป็นแสน
ถ้าเป็นภาษาโบราณเมื่อก่อนเขาเรียกก็คือ
ส่งเครื่องบรรณาการอ่ะก็ต้องบรรณาการ
บรรณาการ
ผมเล่า
เรา
ไป
ให้ฟัง
ส่ง
ที่เชียงใหม่เขายื่นพรบ
อืม
เชียงใหม่มหานครไปละเข้าสภาไปละ
โอ
นะค้รับ
ยอันนั้นเข้าไปเร็ว
แต่ว่าเขาก็ทำค่อนข้างรวดเร็วเพราะเขามีความพร้อมนักวิชาการองค์กรท้องถิ่นเขาเข้ามาช่วยเหลือเชียงใหม่เสนอว่างบประมาณทั้งหมดที่เขาเชียงใหม่หาได้
ฮะ
เชียงใหม่จะให้รัฐบาลกลาง 30%
อ๋อ
อีก
โหนี่
แล้วนะฮะ
70เนี่ย
อยู่ในเชียงใหม่
70% เนี่ยมาดูแลกันเอง
อีก 70เนี่ยกองไว้ที่เชียงใหม่
เอามาบริหารจัดการเอง
ครับมาบริหารจัดการเอง
แล้วผู้ว่า บริหารจัดการ
แต่ผู้ว่ายังแต่งตั้งมาจากส่วนกลางอยู่เหมือนเดิม
เลือกตั้งครับ
ต้องมาจากการเลือกตั้ง
อ๋อต้องเลือกตั้งเหมือนกัน
เลือกตั้งครับเลือกตั้งครับ
แต่งตั้งไม่ได้แต่งตั้งก็เหมือนอีหลอบเดิม
ต้องมาจากการเลือกตั้ง
เลือก
อ่ะ
อืมอืม
ตั้งครับ การความว่าแต่งตั้งจริงๆผมคิดว่าปัญหาของวันนี้คือพอการแต่งตั้งเนี่ยหนึ่งผมถามจริงๆค่ะพวกผมเนี่ยคนภูเก็ตเรารักภูเก็ตอยู่แล้วแหละนะครับกั้งไม่รู้รักไหมนะเพราะไม่ย้ายเข้ามาทีเนี่ยนะ
ฮะ ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่า
มันเหมือนรักแล้วแหละ
ผมมาลงหลักปักฐานแล้ว
กั้งอยู่ 14 ปีผมว่าความผูกพันภูเก็ตเยอะ
ใช่
ฮะ
แต่กะคนที่มา ชั่วแวบหนึ่งอะ
ประเดียวประดาว่า
เทคแป๊บเดียวแล้วก็กลับไป
ชั่วแวบหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักแต่ความผูกพันเขาน้อยกว่าเราแน่
ใช่
ครับครับ
ทีนี้ ก็เป็นประเด็นว่าเมื่อเราไม่ได้เอาคนในภูเก็ตไปบริหารจัดการไม่ได้ตอบโจทย์คนภูเก็ตแล้วเงินเองไม่มาล็อกสำคัญมันอยู่ที่รูปแบบของการบริหารจัดการแล้ว
อืม
ว่าจะปลดล็อกนี้ยังไง
ใช่
นะครับเรื่องเงินตามมาทีหลังได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเงินเราเยอะ
แต่เรื่องความเข้าใจเนี่ยว่าคนภูเก็ตอยากได้อะไร จะไปเอาใครมาตอบถ้าไม่ใช่คนภูเก็ตตอบเอง
ก็จริงต้องเอาคนภูเก็ตแท้ๆอีก
ถูกต้อง
ถามกันง่ายๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เข้าใจกันง่ายๆเลย เราทำหรือให้ความรู้มา2 ครั้งแล้ว ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ให้ผมตอบครับ
เอาตอบ
ให้ผมตอบนะฮะคือต้องบอกตรงๆว่างานที่มอเนี่ย คนไปน้อยกว่าที่เราคิด
เห็นไหม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของภาคีที่จะต้องมานั่งวางแผนกันนะครับ ประเด็นที่ท่านประธานเกรียงศักดิ์พูดเนี่ยผมว่าอยากจะขอเสริมก็คือว่าภาคีไม่ได้มี8องค์กร
ครับ
เริ่มจาก8องค์กร แต่เราอยากจะหาแนวร่วมมากขึ้น
ใช่ให้มากขึ้นมากขึ้น
นะครับ วัน
ต้อง
มากขึ้น
นี้
ให้มันเป็นที่รู้จัก
ต้องให้ร่วมกันทุกกระแส
ใช่ใช่
พี่โก้ต้องใช้คำพูดง่ายๆจริงๆเลยนะว่าทุกวันนี้เอาประเด็นเรื่องนี้ชูเลยว่าเป็นหลักคือไม่ต้องยากไงพี่อ๊อฟว่าทุกวันนี้เราจ่ายภาษีเท่านี้แต่เงินที่ได้เรากลับมาแล้วบ้านเรา
ใช่คืออยากให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าใจง่ายๆอ่ะ
อยากให้เนี่ยพูดง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าง่ายๆผมเข้าใจละ
คือทำวันนี้ที่เชิญมาคือพูดง่ายถึงอยากจะเชิญพี่3คนเนี่ยมาพูดให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้าใจง่ายๆและเราต้องทำอะไรก่อน
เนี่ยเขาเนี่ยรู้เลย แต่ว่าทางภาคีไปแล้วเนอะ
ใช้คำนี้ได้ไหมฮะเราใช้คำว่า8องค์กรที่เราเริ่มตั้ง
เริ่ม
เป็นคนสตาร์ทใช่
ต้น
เริ่มสตาร์ท
ไหมฮะ
ภาคีภูเก็ตเนี่ยนะเราเป็นผู้จุด
เริ่มสตาร์ท
จุด
ประกาย
จุดประกายนะ
ชนวนนั่นแหละให้
เฉยๆเรา
อ่าใช่
มันขึ้นมา
จุดประกายนะฮะแต่จริงๆเนี่ยภาคีภูเก็ตหรือจะมีสมาชิกเพิ่มเติมภายหลังเนี่ยนะเราจะต้องขับเคลื่อน
ใช่ใช่แต่คนขับเคลื่อนต้องช่วยกันทั้งหมด
อือหือ
ด้วย กลุ่มที่เป็นเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมจะเป็นพ่อค้าอะไรก็ตามแต่นะครับเราต้องมีข้าราชการปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วม
หน่วยงานของรัฐ
องค์กรปกครองส่วน
นะครับ
อบท.
ท้องถิ่น
เราต้องมีนักวิชาการเพราะเรากำลังพูดเรื่องกฎหมาย
ทั้งหลาย
พูดลอยๆ
ใช่
เรากำลังพูดกัน
ไม่ได้
ทุกอย่างเป็นโครงสร้างหมดเลย
เรื่องการปกครองนะฮะ มันเป็นโครงสร้างใหญ่เราจะต้องดูแลภาษีของเราเองเราต้องพูดถึงภาคประชาชน
อือหือ
เราต้องให้ภาคประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมอย่างยิ่งเลยครับ
ผมต้องบอกมันเรื่องใหญ่นะเรื่องนี้
คืออย่างที่บอกพี่อย่างนี้ก่อนคือคนที่เข้ามาทำรายงานเราเยอะใช่ไหมฮะบางคนเข้ามาซื้อบ้านจริงนะมาอยู่จริงแต่ก็มีบ้านที่หลักที่ภูมิลำเนาเดิมพอถึงเวลาเสร็จก็กลับถูกไหมฮะมันไกลความที่จะผูกพันที่จะออกมาเอ้ยเดี๋ยวฉันเสร็จเดี๋ยวฉันก็กลับอะไรอย่างผมเนี่ยผมมาลงหลักปักฐานแล้วแต่ชื่อผมไม่มาแค่นั้นเองนะอันนี้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือเราก็สามารถช่วยได้แต่ตรงนี้ปัญหาคือตัวเลขที่แท้จริงที่ผมว่านะพี่โกคือคนภูเก็ตแท้ๆที่เราจะร่วมกันออกมาแล้วเราจะมีอีกอย่างคือโอ้ยทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ยเบื่ออีกแล้วยังไม่ได้ฟังอะไรเลยพอ
ครับ
คือ
เห็นหน้าโอ้ไม่เอาแล้วองค์กรเนี่ย
ก็อย่างที่พี่ผมถึงถามคำถามให้พี่โก้กินนี่ว่า2ครั้งที่จัดมาผลตอบรับเนี่ยพี่โก้บอกว่าครั้งล่าสุดมอ
น้อยกว่าที่คิดนะ
คือไปจัดในสถานที่ทุกคนมองแม่งวิชาการ
อืม ใช่
ไม่ไปแม่งง่วงหลับนอน
<laughs>
นี่คือคนไทยคิดอย่างนี้เขาถึงบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือปีละ8บรรทัด
คนไทยชอบวันแมนโชว์ชอบอะไรที่
อะไรที่ดุเด็ดเผ็ดมัน
ทำคนเดียวแต่พอเริ่มมีองค์กรเฮ้ย
รายการนี้ดังเพราะอะไรเพราะเสียงผมเนี่ยแหละคุณรู้ไหม
จะเรียกเขาไปฟังแล้วไปขายอะไรอีกบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่อย่างนี้ฮะ การที่มีคนน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ประสบความ
ฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
สำเร็จนะฮะ การที่เราจัดสัมมนาขึ้นมา2ครั้งเนี่ยนะครับเราได้รับการตอบรับค่อนข้างจะดีมาทั้ง 2ครั้งเลย
อือหือ
อืม
เพราะเนื่องจากว่า1เราให้ความรู้เราไม่พูดเรื่องการเมืองเราไม่พูดเรื่อง
อืม
กปส.เราไม่พูดเรื่อง
อันนี้เราไม่มีการเมืองนะบอกก่อนเราไม่เกี่ยวกับ
อะไรทั้งสิ้น
ไม่มี
ไม่เกี่ยวไม่
การเมืองนะ
ไม่จริงนะผมไป
เกี่ยวการเมืองเลย
เรา
นั่งผมฟังอยู่
กำลังเอาภูเก็ตเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นเป็นโจทย์นะครับว่าเราจะพัฒนาภูเก็ตให้ยั่งยืนได้อย่างไรสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็กลับมา ที่คำว่าปกครองตนเอง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราพยายามจะขับเคลื่อนเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานะครับนอกจากการสัมมนา2ครั้งที่เราเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ ครั้งต่อไป
ต้นเดือนกุมภาเนี่ยเราพยายามจะเชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ ในพื้นที่เราใช่ไหมครับ
ในพื้นที่ครับในจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนคร
อบจ
อบจ
ภูเก็ตอบจ.
อบจเก็บ
นะครับ
อบต
ภาษีเยอะนะ
อบต. เทศบาลต่างๆในภูเก็ต
อบต
ภาษีโรงแรมมันเก็บไปอ่ะเอาไปใช้อะไรอ่ะ
เพราะการขับเคลื่อนในการปกครองตนเองเนี่ยนะครับเราจะต้องอาศัยนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาช่วยนะครับดูแลพี่น้องประชาชน
ซื้อรถพยาบาลไง
ถูก
นะเราต้องมาพูดคุยกันละว่าเราจะขับเคลื่อนไปอย่างไร
ผมฝากโจทย์ไว้โจทย์หนึ่งเดี๋ยวรู้แล้วจะ
นะครับ
เดี๋ยว
เบรกแต่เพียงว่าก่อนเบรกเนี่ยฝากโจทย์ไว้นิดนึง
จะเบรก
สิ่งที่เราพูดกันเนี่ย ในอนาคตเนี่ยพี่บอกว่ามันต้องประสานกันแล้วก็ต้องร่วมกันทำให้มันเป็นปึกเป็นแผ่นออกมา
อืม
แต่ผมกลัวว่าถ้ามันรวมกันนานๆแล้วเวลามันยืดออกไปเนี่ย
จะเบื่อ
ทรัพยากรมันเริ่มหมด
อ๋อมันพี่กลัวหมด
หมดไม่เท่าไหร่
พี่ไม่ต้องกลัวหมดหมดแน่ๆใช่
ภาษีเรายังต้องจ่ายอยู่นั่นน่ะ แล้วเราจะเป็นเราได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวมีคำตอบเลย เดี๋ยวมีคำตอบ
อ่ะ
เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวเราเบรกสัก
ต่อเบรกต่อไป
เดี๋ยวตอบเบรกต่อไปเลย
ครู่ช่วงนี้ขอบคุณกิติสินนะครับขอบคุณพรทิพย์แล้วก็ขอบคุณมูมูครับเบรกสักครู่ครับ